ฉันคือ Jupiter Wakes Up หรือว่าดาวพฤหัสกินคน ฉันกลับมาล้างแค้นให้กับครอบครัวของฉัน ถ้าอยากรู้ว่าฉันโหดขนาดไหน ขอคนละ1ไลค์กดไลค์ให้กับฉันตอนนี้ แล้วไปดูกันเลย
ทำไมค่ำคืนนี้มันหิวจังเลยนะเนี่ย นอนไม่หลับเลย ดึกละ แต่พี่เจฟลียังหิวอยู่เลย หรือว่าจะไปซื้อมาม่าที่เซเว่น งั้นพี่เจฟลีไปซื้อมาม่าที่เซเว่นดีกว่านะครับทุกคน เราออกไปเซเว่นกลางคืนกันดีกว่า โอเคครับ ไปกันครับทุกคน หวังว่าเซเว่นจะยังเปิดอยู่นะครับ ไปกันโอ้ผู้คนน่าจะนอนกันหมดแล้วแน่เลยนะครับเนี่ย ดูเงียบมากๆเลยนะครับ เซเว่นอยู่ตรงไหนเอ่ย ถึงแล้วอยู่ตรงนี้ ถึงเซเว่นแล้วเป๊ะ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  โอเค ไปซื้อมาม่าเมื่อกี้หน่อยสิ เข้าทางไหนแล้วเนี่ย ทางนี้ทางเข้าใช่ไหมฮึบ หวัดดีครับ
หวัดดีครับ ว่าไงเอ่ย
เดี๋ยวทำไมไม่มีของเลย จะมาซื้อมาม่าครับ หิวอ่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ร้านกำลังจะปิดแล้ว ของขายไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้
โอ้ยของขายหมดแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วครับ
โอ้ยหิวจังเลย
ดึกแล้วนะครับ
โอ้โหดึกแล้วยิ่งหิวยิ่งดึกเอ้ยแต่ว่าไม่มีมาม่าแล้วนะครับ โอ้โหโคตรเซ็งไปเลยงั้นพี่เจฟลีลองขับไปหาเซเว่นอีกหน่อยละกันนะครับ ไปกันต่อครับ
เฮ้พวกเรามาดูนี่หน่อยสิ มันคืออะไรวะเนี่ย มันเหมือนกับอุกกาบาตเลย แต่ว่ามันมีหน้าตาด้วย บางทีดูไปดูมา มันก็เหมือนดวงจันทร์นะ บ้านะ ดวงจันทร์อะไรจะมาตกอยู่ที่โลกของเราได้ มาดูสิ มาดูมาดูมาดู คงจะต้องแจ้งตำรวจแล้วแหละ
เซเว่นอยู่ที่ไหนบ้างเอ่ย พี่เจฟเลยหิวไม่ไหวแล้ว โอ้โห ยิ่งดึกยิ่งหิวอะไรวะเนี่ย แสดงว่าวันนี้น่าจะกินข้าวไม่อิ่มนะครับ โอเคงั้นไปฝั่งนี้ละกันเดี๋ยวอะไร เดี๋ยวเบรกอะไรเอ่ย เฮ้ย เดี๋ยว นี่คือผู้ขอนี่นะ เป็นทหารทำไมมานอนตายอยู่ตรงนี้ โอ้เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย เพียบเลยนะครับ ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย โอ้ยดูเหมือนว่าแถวนี้จะต้องมีอะไรบางอย่างแน่เลยนะครับ มีโดรนกำลังใช้งานด้วย แล้วก็มีปืน พี่เจฟลีขอเก็บปืนก่อนเลยแล้วกันนะครับ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย งั้นขอบินโดรนหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าแถวนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเอ่ย ด้านหน้าเป็นทางออกของอุโมงค์เดี๋ยวชน ออกมาฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย เป็นป่านะครับ แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวนี่คือผู้คนนี่นาเพียบเลยนะครับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแต่ว่า นี่คือเจ้า The Moon Wake Up นี่นะมันคือพระจันทร์กินคน ทำไมมันอยู่ตรงนี้โอ้ยเจ้า The Moon Wake Up มันนอนตายอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีผู้คนกำลังมาดูอยู่นะครับตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เฮ้ยพวกเราได้ยินเสียงอะไรไหมตอนนี้ เสียงอะไรกันวะเนี่ยมันกำลังเหมือนวิ่งมาทางนี้เลยไม่พวกเรามา
เดี๋ยวอะไรเอ่ย เดี๋ยวมันคือเจ้า ดาวเสาร์กินคน
ใครมันบังอาจมาทำครอบครัวของฉันเฮ้ยบังอาจมา
โอ้ยเจ้าดาวเสาร์โอ้ยมันจะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวอยู่ตรงไหนเอ่ยพี่เจฟลีขอไปช่วยชาวบ้านหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังอยู่ไหม อยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะมันน่าจะไม่อยู่แล้วนะครับ เอ๊ะใช่ไหมเอ่ย หวังว่ามันจะไม่อยู่แล้วนะครับโอ้โหจริงด้วยมันคือเจ้าดาวเสาร์กินคน มีใครรอดบ้างไหมเอ่ย มีใครยังรอดอยู่ไหมครับโอ้โหนอนนิ่งกันเลยนะครับทุกคน เหมือนว่าน่าจะไม่มีใครรอดเลยนะครับเอ๊ะหวังว่าไอ้เจ้าดาวเสาร์มันจะไม่อยู่แถวนี้นะครับโอ้ยไปมาแต่ไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ยแถวนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านแน่เลยนะครับเดี๋ยว จะเจอ
ฉันเจอแล้วอยู่นี่นี่เองเจ้ามนุษย์ฉันจะกินแก
ช่วยด้วยมันจะกินพี่เจฟเลย วิ่ง
ฮ่าฮ่าฮ่ามานี่แกจะต้องตาย
แน่ๆจริง
ฮ่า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 ฉันหิวมานี่พวกแกบังอาจมาทำครอบครัวของฉันแกจะต้องตาย
มันมาแล้วจริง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  เรียบร้อยโอ้ยไหนเอ้ย มันเกือบจะกินพี่เจฟเลย ยังดีนะเนี่ยที่หลุดออกมาได้นะครับจริงด้วยมันคือเจ้าดาวเสาร์โอ้ยไม่มีใครรอดเลยนะครับพี่เจฟลีน่าจะอยู่ที่นี่แม่แล้วครับทุกคนงั้นขอหนีออกจากที่นี่เลยแล้วกันนะครับไปกัน
น้อยแน่ไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้บังอาจมากมาฆ่าครอบครัวของฉันเฮ้ย แกจะต้องตายแกจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของแก ฉันจะไปตามล่ากินแก แกไม่รอดแน่ฮ่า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 
หมู่บ้านในป่าแห่งนี้โคตรน่ากลัวไปเลยนะครับ มีแต่ปีศาจอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห พวกเวกเอาเดี๋ยว
พวกเรายิงพวกเรายิงฮ่ามีรถมาแล้วไปปล้นรถกันพวกเรา
เดี๋ยวเราเจอใครมาเนี่ย พี่เจฟลีเจอพวกโจรเดี๋ยวแต่ว่า
เฮ้ยพวกเราดูสิตัวอะไรวะเนี่ยทำไมมันเหมือนกับนาฬิกาเอ้ยมันคือผีนี่นะช่วยกันยิง
โอ้ยมีเจ้านาฬิกาผีจากอิตาเลียนเป็นหลอดด้วย
ฉันหิว
เดี๋ยวไม่ใช่เฉพาะเจ้านาฬิกาครับ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันครับ มันคือเจ้ากวางปีศาจจาก 99 ใน The Forest โอ้หมู่บ้านอะไรมาเนี่ย
ตรงนี้จะมีอีกหนึ่งคนนี่นะจงไปหาฉันซะฉันหิว
โอ้ยมันมาแล้วจี
ฮ่าฮ่าฮ่า มาดิ ฉันหิว ฉันขอกินหน่อยพวกมนุษย์จงมาเป็นอาหารฉันซะ
จี จีนี่แน่
หน่อยแน่ไม่แกทำเพื่อฉัน
ยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือเจ้ากวางปีศาจ
มานี่ฉันจะกินแก จงมาเป็นอาหารฉันซะ ฉันเจอมนุษย์แล้ว
ช่วยด้วยมันจะกัดพี่เจมเลย
นี่แน่ฉันจะกินแก
นะยิง เว หนีด่วนเร็วครับทุกคนอะไรวะเนี่ย
มาดิฉันจะกินแก
โอ้เดี๋ยวปากกลายเป็นร่างไหนแม่แล้ว
ฮ่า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 จงมาเป็นอาหารฉันซะ ฉันกำลังหิว ฉันกิน
เดี๋ยวอย่าจริงจริงนะจริงจริงจริงโดนไหมโดนไหม
เฮ้ยมันหลุดไปได้นี่เนี่ย
เรียบร้อยโอ้ย เดี๋ยวนะเนี่ยพี่เจฟลีหลุดออกมาได้ครับ เดี๋ยวมันคือเจ้ากวางปีศาจ99ใน The Forest ครับโอ้โหโคตรดุไปเลย แล้วก็มีเจ้าผีนาฬิกาด้วยนะครับ แล้วพี่เจฟลีอยู่ไหนเอ่ย อยู่ฝั่งนี้นะครับโอ้อะไรวะเนี่ยเจอทั้งโจรเจอทั้งปีศาจเพียบเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวตรงนี้ มีโดรนอยู่ครับทุกคนโอเคครับงั้นพี่เจฟลีขอบินโดรนหาทางออกจากป่าแห่งนี้หน่อยแล้วกันนะครับ
เอ๊ะมนุษย์อยู่ไหนนะ ฉันเจอแล้วอยู่นี่นี่เองไอ้พวกมนุษย์ในที่สุดฉันก็เจอพวกแก พวกแกทุกๆคนจะต้องมาเป็นอาหารของฉัน ฉันจะกินพวกแกให้หมดเลยพวกแกไม่รอดแน่ฮ่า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  เฮ้ยพวกเราเห็นเหมือนกันไหมฉันไม่ได้ตาฝาดจริงๆใช่ไหมเนี่ยดูสิมันเหมือนกับดาวพฤหัสเลยแต่ทำไมมันมาอยู่พื้นโลกของเราได้นะเดีย เดี๋ยวนะมันกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ดูเหมือนว่าไม่ใช่ดาวพฤหัสธรรมดาแล้วมันคือปีศาจดาวพฤหัสพวกเราเตรียมพร้อม
ขอสำรวจด้านหน้าหน่อยละกันนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวเสียงอะไรเอ่ย เหมือนพี่เจฟลีได้ยินเสียงอะไรเบาๆนะครับทุกคนเป็นเสียงโหยหวนที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับเนี่ย ด้านหน้ามีอะไรเอ่ย มีบ้านอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ เจอเงาเป็นเงาของผู้คนเพียบเลยนะครับ มายืนอะไรอยู่ตรงนี้กันแล้วเนี่ยเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวนะไม่ใช่แค่ผู้คนจะเจออีกแล้วครับใครอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะมันคือเจ้า Jupiter Wakes Up หรือว่าเป็นเจ้าดาวพฤหัสกินคนโอ้ยโคตรน่ากลัวไปเลยนะครับมีเจ้าดาวพฤหัสด้วยตัวโคตรใหญ่ไปเลยนะครับทุกคนพี่เจฟลีขอแอบซุ่มโจมตีมันหน่อยละกันนะครับโอเคเราไปอย่าให้มันรู้นะครับ
ฉันกำลังหิวฉันกินพวกแกเลยละกันไม่พวกเรา มันคือพลังบ้าอะไรวะเนี่ย ไม่ ฮ่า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 เป็นไงล่ะ เจอพลังแห่งดาวพฤหัสของฉัน ฉันจะกินพวกแกทั้งหมดนี่เลย ฮ่า เนื้อของมนุษย์อร่อยที่สุดเลยฮ่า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 
เสียงของมันก็ยังอยู่นะครับทุกคนโอเคพี่เจฟลีจะจอดรถอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะครับโอเคไปแอบซุ่มโจมตีนะครับ เอ๊ะว่าแต่พวกทหารสามารถจัดการมันได้ไหมเอ่ย มันอยู่ไหน เหมือนทหารจะอยู่แถวๆนี้นะครับพี่เจฟลีขอแอบซุ่มโจมตี อยู่ในป่าแล้วกันนะครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยเอ๊ะเดี๋ยว ทำไมทหารไม่มีใครรอดเลยโอ้เดี๋ยวมันจับกินมาเลยเหรอเนี่ย จะเจอแล้วครับทุกคนมันอยู่ตกนี้ มันกำลังหันหลังอยู่นะครับโอเคจัดการไปเลยละกันเย้ เดี๋ยวมันไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยแกเป็นใครวะเนี่ยแกบังอาจจะมาแย่งอาหารของฉัน
เอ้ยเดี๋ยวมันไปไหนเอ่ย มันวิ่งไปฝั่งโน้นครับทุกคนอะไรวะเนี่ย
น้อยแน่บังอาจจะมาแย่งอาหารของฉัน
เดี๋ยวดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะครับเจอเงาอีกตัวครับใครวะเนี่ย เดี๋ยวนะ มันคือเจ้าอิงเฟเตสกายนี่นะ
ฮ่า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 เป็นไงล่ะคิดจะมาแย่งอาหารของฉันแกก็จะต้องเป็นอาหารของฉันด้วย
โอ้ยมันสามารถจัดการอิงเฟเตสกายได้ด้วยจริงโอ้ยพี่เจฟเลยไม่อยู่แล้วครับทุกคนโอเครีบหนีกันดีกว่านะครับยิงมันไม่เข้าเลยโอ้ยไปกันครับทุกคน
เอ๊ะ ใครมาแอบซุ่มโจมตีฉันวันเดียว เฮ้บังอาจมาก คงมีมนุษย์หลงเหลืออีกสินะ ได้เลยฉันจะไปตามล่ากินพวกมันเอง
รีบหนีออกจากป่าแห่งนี้เร็วที่สุดนะครับโอ้เจ้าดาวพฤหัสโคตรน่ากลัวไปเลยนะครับตัวมันใหญ่มากๆนะครับเอ๊ะโผล่ที่ไหนเอ่ย ตรงนี้เป็นเมืองนี่นาน่าจะปลอดภัยแล้วนะครับผู้คนในเมืองน่าจะรอดกันนะครับโอเคโอเคมาหลบอยู่ในเมืองหน่อยแล้วกันนะครับหวังว่าจะไม่เจอมันนะครับทุกคนโอเคครับ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเอ่ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้ย ต่อไปเป็นแบบนี้
เฮ้ยพวกเราดูนั่นสิตัวอะไรวะเนี่ยมันเหมือนกับดาวพฤหัสช่วยกันยิงเลย
โอ้ยมาจู่ตกนี้
พวกเราช่วยกันยิง
อยู่ไหนเอ่ย
ฮ่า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 ถึงเวลาที่ฉันจะมาล้างแค้นกับครอบครัวพวกเราช่วยกันยิงมันมาบุกพวกเราแล้วมันออกมาจากนอกโลก
โอ้ยมันมาแล้วอยู่ไหนเอ้ยเดี๋ยวอยู่ไหนเอ้ยอยู่นี่เจอแล้วแย่จริง
ฮ่า ฉันจะจับพวกแกกินให้หมดเลยพวกแกบังอาจมาทำครอบครัวของฉัน ว่าดี
โอ้ตัวใหญ่มากๆเลยจริงโอ้
นี่แน่มาดิ ฉันหิว ฉันจะล้างแค้นให้กับครอบครัวของฉันแกบังอาจมาทำครอบครัว
จริงโอ้ยมันตามพี่เจฟลีมา
ฮ่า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  จงมาเป็นอาหารของฉันซะแกไม่รอแล้ว
ช่วยด้วย